ฮัลโหล เธอสบายดีไหม อันนี้เป็นลูกนก ที่แม่มันมาไข่ทิ้งไว้นะคะ โอ้โห แต่ว่ามัน ไม่เคยถ่ายดูมันเลยมันตัวโตมากเลยตอนนี้ ห้องที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง เอา แม่มาพอดีเลย อ๋อ นี่ แม่มันเอามาอาหารมาให้ โอ้ เจอแม่มันพอดี โอ้โห นี่ลูกนกนี่จะตัวเท่าแม่นกเลย ตัวเริ่มเทิ่มเลย อ้าว แม่ให้กินเสร็จแล้ว ไปแล้ว โอ้โห นี่คือลูกนกเหรอนี่ ทำไมตัวใหญ่แบบนี้ น่าจะ